ทาง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ชรบ เนาะท่านทุกท่านนะครับผม
ป๊าดเข้าบ่ได้ก็มีครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็ดีใจหลายๆนะครับพี่น้องมาหลายเนาะ
บรรยากาศนะโอ้เข้าไม่ได้ก็มีนะครับ
มาทั้งทำบุญพร้อม ทั้งเป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมเนาะ
โอ้
นะครับพี่น้องชาวบ้านบง
เข้าบ่ได้บ่
พี่น้องหมู่บ้านกันข้างเคียง
<laughs> เอ๊ะเข้าบ่ได้ครับพี่น้อง
มาจากทุกตำบลมาจากทุกอำเภอนะครับ นะครับเพื่อมา ฉลองโบสถ์นะครับ อยู่วัดบางหลวงของเรานะครับพี่น้องทาง
เข้าไม่ได้ก็มีนะครับ
กรรมการหมู่บ้านพี่น้องชาววัดบางหลวง
สาวน้อยฟีเวอร์จริงๆครับ
บ่มีแนวใดที่ต้องไปขอบคุณนะครับ ที่พี่น้องเดินทางมาร่วมทำบุญฉลองพระอุโบสถในมื้อนี้นะครับ
สุดยอดครับ
เพิ่นก็ได้ ว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพิ่นจ้างไว้ตั้งปีพ.ศ.
ป๊าดพี่น้อง
2566นะครับ 2 ปีกว่าๆนะครับเพื่อที่พี่น้องได้มาชมในมื้อนี้เนาะ พี่น้องมาชมแล้วก็ เนาะครับมาทำบุญนำเด้อนะครับไปทำบุญก่อนนะครับเอาละจะไปชม
ป๊าด
หมอลำนำกันมื้อนี้เนาะ นะครับก็ดีใจ นำพี่น้องชาวบางบงทั้งสองหมู่บ้านนะครับที่จะ มีความสามัคคีกันจัดงานฉลองพระอุโบสถขึ้นนะครับก็ได้จ้างหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาพี่น้อง
ป๊าดพี่น้องครับ สุดยอดเลย
เบิ่งสิเป็นการตอบบุญแทนคุณ
สะออนคน
เนาะนะครับเพราะนั้นมาแล้วมันดีใจเนาะแต่มีคนสายบุญมีคนสายมวลเนาะพี่น้องออกมาแล้วเด้อก่อนอื่นก็ขอบคุณเนาะ ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านชรบ
ป๊าดคน
เนาะอพปร นะครับที่มารักษาความสงบเรียบร้อยมาดูแลพี่น้องทุกท่านนะครับ
ซื้ออะไรน้อง
ในงานวันนี้นะครับที่ว่าทุกท่านมา
ป๊าดคน
ทั้งผู้มาชมงานทั้งผู้มารักษาความปลอดภัยที่ผู้ร่วมทำบุญให้บุญหลายๆทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ
อ้าวสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ขายดีไหม
มันเป็นมวลพร้อมเนาะ
เดี๋ยวมาอุดหนุนเดี๋ยวมาอุดหนุน
นะครับขอบคุณทุกผู้ใหญ่ทุกส่วนนะครับ
เดี๋ยวเลิกถ่ายคลิปก่อน
โดยเฉพาะชาว พี่น้องนะครับ พี่น้องที่มา ร่วมทำบุญ
ป๊าด
มารวมฟังหมอลำนะครับเดี๋ยวก็เห็นกับพี่น้องสักหน่อยจะไปเนาะ ได้คิดว่า เมื่อเว้น ตอนบ่ายที่ผ่านมาเนาะสากเต็มแล้ว นะครับสากเต็มแล้วนะครับผม
เข้าไม่ได้
อย่าลุกนะครับพี่น้องอย่าลุกที่นั่ง
เอา
ที่สิมีหัวหน้าแก้เนาะมีห้องสิอยู่กันแจกแจงเนาะ
ป๊าดอีพงอีเมะคอยเอ้ย
เราจะตู้ล่าเนาะนะครับเราจะเตยล่าเดี๋ยวท่าน น้องอุ้งอิงเนาะที่หลานหน่อยผมจะให้มาเตยล่าพี่น้องตอนสุดท้ายนะครับผมเป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็น FC ของน้องช่วงนี้นะครับติดตามทางเพจทางไลน์ผมตลอดนะครับผม
ป๊าด
เมื่อนี้ก็มีให้ฝากเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเอาบุญแล้วเอามามวนนำกันเนาะ
ป๊าด สะออนคนสวัสดีครับผมสวัสดีครับป๊าด
แต่ยันว่าพี่น้องมื้อนี้ มาแล้วก็เข้ามามวนนำกันมื้อนี้เนาะ ก็สิมีการมวนนี่ การฟ้อนอาหารมันก็ต้องมีการมวนเนาะ
เข้าบ่ได้เลยบัดพี่น้อง
ก่อนสิมวนก็ต้องมีการกินเหล้าเมายาธรรมดาเด้อ
สุดยอดเลยครับ
ก็อยากฝากพี่น้องบ่ว่าลูกหลานบ่ว่าผู้ใดก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ เหล้าขวดใด
เต็มประตูอาญะ
นะครับเบียร์ขวดใดกินแล้ว มันม่วนมันซื่นได้ฟ้อนได้โห่กินเด้อพี่น้องเด้อ
เต็มประตูอาญะ
ถ้าเราเบียร์ขวดใดกินแล้ว มันห้องไห้มันเป็นนักเลงอย่าไปกินเด้อ นะครับวันนี้ไม่ต้องกินขอร้องกันเด้อพี่น้องเด้อเขามาเอาบุญน้ำกันนะครับ มาเอาบุญน้ำกันบ่นี่ก็ให้ได้บุญทุกๆคนนะครับอยู่จนสอดแจ้งจนพ้นเตยล่าเพื่อใครกลับน้ำกันนะครับเพราะว่าลุกได้ลุกออกไปเนี่ยที่นั่งหายเลยพี่น้องเด้อ เนาะพี่น้องบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรเนาะครับ เวลา3 ทุ่มตามนัดหมายกันไว้นะครับก็ขอ ให้พี่น้อง ทุกท่านนะครับเอาอยู่จนสอดแจ้งเนาะได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแสดงของหมอลำสาวน้อยเพชรแพงนะบัดนี้ครับพี่น้องเอาม้วนๆน้ำกันเด้
ฮอดประตูโค้ง
อพี่น้องเด้อ อยู่สอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสลบนะครับ แบ่งกันมาอยู่ด้านกลางซ้ายด้านขวาด้วยนะครับเด้อข้างเวทีนะครับ เอาแบ่งมานะครับเด้อแบ่งมาทั้งสองฝั่งสองฝ่าย ดูแลทั่วถึงนะครับ เมื่อนี้ก็ได้รับคำสั่งจากนายอำเภอวานรนิวาสนะครับ มาดูแลความสงบเรียบร้อยเมื่อนี้นะครับ พี่น้องบ้านเฮามวนมวนกับมวนในไม่ใช่ขอบเขตนะครับเด้อ ผู้ใดมีเรื่องมีราวกันเมื่อนี้ก็จะจัดให้กันนะครับ อย่ามาบ่เตือนนะครับอย่าประมาท อย่าดูถูกว่าเขาบ่เฮ็ดจริงครับทีมวานอนเฮ็ดจริงเอาจริงแต่ผู้ใดมาก่อทะเลาะความทะเลาะวิวาทที่นี่ จะทำการจับนะครับดำเนินตามกฎหมายนะครับอย่าง ฉับพลันนะครับเด้อ
ครับที่มาเยี่ยมมาชม มางาน วันสำคัญของพี่น้องชาววังบงนะครับได้จัดงานนี้ขึ้นมา วันหนึ่งจะเฮ็ดได้เทื่อเดียวเท่านั้นได้พี่น้องเนาะนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของพี่น้องเฮา ได้มีโอกาส
คนหลายคัก
ได้มาเยี่ยมมาชมได้มายามได้มาร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกัน
เป็นหมื่นพุ่นเด้นี่
เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ เดินทางมาถึงกันแล้วที่ยังไม่ได้ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความเมตตากับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง เครื่องดื่ม M150 ร่วมม่วนหน้าฮ้าน สนับสนุนงานปีที่2พร้อมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปกับ M150 สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่10 บาทเท่านั้น เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยร่วมกับกะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์กับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้สโลแกนฤดูกาลนี้ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอสโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อนางเด้อ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 ทีมงานลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอขอบคุณคณะกรรมการวัดวัง บงสามัคคี พี่น้องทางวังบงพี่น้องอำเภอวานรนิวาสและ FC แฟนคลับพี่น้องทุกท่าน ที่มาร่วมสายบุญ มาร่วมงาน มาร่วมชมคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงในรอบค่ำคืนนี้ขอท่านจงมีความสุขในรอบค่ำคืนนี้ ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยร่วมกับกะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดี อร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกกับผู้ให้การสนับสนุนร่วมกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนเยอะมากครับ เยอะมากครับ ของแท้ครับของแท้
ยาย เห็นบ่ละยาย เห็นหมอลำบ่ ป๊าดพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับโอ้ คนเยอะมากครับ พอกันไหมครับสวัสดีครับ